สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านมาดูน้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เขื่อนอุบลเป็นสันเขื่อนเลยนะครับ ที่มองเห็นจากมุมสูงนะครับนี่ครับ จากที่เห็นตัวเลข ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง น่าจะเป็นตัวเลขเกี่ยวกับความความจุนะครับ ความสูง ก็ถือว่ายังสามารถที่จะรับน้ำได้อีก ดูดูจากดูจากปริมาณน้ำนะครับ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เท่าที่เห็นก็ถือว่าก็เยอะอยู่ แต่ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังมาได้อีกนะครับสำหรับเขื่อนอุบลรัตน์เพราะบางปียังขึ้นเยอะอีก ขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ ปีนี้อยู่ในระดับนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าหายกังวล ในกรณีที่ท่านอาจจะเห็นว่า เออหน้าแล้งปีหน้าจะมีน้ำหรือเปล่าก็น่าจะสบายใจได้นะครับมุมสูงเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ด้านโน้นเป็นสันเขื่อนอุบลรัตน์นะครับครับท่านผู้ชม น้ำยังไม่ท่วมถนนรอบเขื่อนอุบลรัตน์ครับ ปีที่แล้วตรงบริเวณที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ จะท่วมนะครับ จะท่วม จะท่วมมาฝั่งโน้นด้วยนะครับ ท่วมไปข้ามไปถนนฝั่งโน้นด้วย บริเวณแถวนี้ท่วม แต่ปีนี้ยังท่วมไม่ถึงนะครับ ยังท่วมไม่ถึง นั่นแสดงว่าน้ำปีนี้ยังไม่ถึงปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับ ปีที่แล้วจะท่วมถนนสายนี้นะครับ แต่ปีนี้ยังนะครับยังยังยังอีกเยอะอยู่นะครับยังอีกเยอะเลย กว่าจะท่วมถึงนะครับ ครับ ปีนี้วัวก็ยังไม่ได้เล่นน้ำนะครับ ครับน้ำยังไม่ท่วมนะครับถนนสายนี้นะครับ ถ้าน้ำมากหรือว่าน้ำเยอะมากๆก็จะท่วมถนนสายนี้นะครับ ปีที่แล้วก็วิ่งได้อยู่นะครับถึงแม้จะท่วมแต่รถก็สามารถสัญจรไปมาได้อยู่นะครับ อ่า มีฝูงวัวนะครับ ฝูงวัว ของชาวบ้านก็จะปล่อยให้ หากินตามธรรมชาตินะครับ ค่อนข้างจะหลายตัวเยอะอยู่นะครับ สิบกว่าตัว ครับ เป็นถนน รอบเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ถ้ามองไปทางโน้นตรงที่ผมโค้ดภาพไปก็จะไปทาง อำเภออุบลรัตน์นะครับ ถ้าไปทางนี้ที่ผมมองที่ผมถ่ายไปตรงนี้นะครับ ก็จะไปทางอำเภอบ้านหมางอำเภอหนองเรือนะครับ ส่วนตรงนี้ของปีที่แล้วนะครับจะท่วม สูงมากเลยนะครับ สวัสดีครับหมานบอ
บ่ครับของกะมา
หกกะมาเตะ
ครับผม
มาทำกันบ่เนี่ย
มานำกันครับ
อ๋อ สมัครได้ปลายังกันได้
ปลากะมังครับ
ปลายังเกาะ
ปลากะมังปลาขาวเกเฮาเนี่ย
อ๋อปลาขาวแก่
ครับ กับปลานิ่นปลานี่แหละครับ
ปลาเน้นดิ ใส่เงี้ยยัง
เนี่ยห้ำ
อ๋อ
บ้าน
นะครับ อันนี้เป็น ชาวบ้านนะครับชาวประมงพื้นบ้านก็จะมา ตกเบ็ดตกปลานะครับ ปีที่แล้วตรงนี้ท่วมเยอะมากเลยนะครับ รถ สูงถึงวิ่งผ่านได้นะครับ ปีนี้ก็ยังนะครับ ยังรอน้ำอีกเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับก็จะมีรถวิ่งรอบเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ มองไปด้านไกลก็จะ สุด ลูกหูลูกตาเลยทีเดียวนะครับไกลมากนะครับ ด้านนี้เป็นด้านอำเภอ อุบลรัตน์อยู่นะครับยังไม่ถึงอำเภอบ้านฝางนะครับ ตรงนี้ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ เดี๋ยวผมจะเดิน เข้าไป ด้านในดูนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไง บรรยากาศสวยนะครับ ผมกำลังเดินไป เดินลงนะครับ ปีที่แล้วน้ำขึ้นสูงมากกว่านี้นะครับ ปีนี้กำลังรอน้ำอยู่นะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม สวยมากเลยนะครับสวยงามมาก น้ำเยอะน้ำขึ้นสูงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดอื่นบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับยาย มาแต่ใส่นอครับเนี่ย
มาแต่น้ำพอง
น้ำพองเต
บ้านหนองแสงท่าเกษม
ที่ มาเที่ยวเล่นติยังไง
เบิ่งน้ำ
มาเบิ่งน้ำดีเนาะอากาศดี มาดูบ่
มาดูอยู่
เอ๊ะมากับผู้ใดครับ กับกับคุณลุงพ่อบ้านเนาะ
เพราะว่า
วันหยุดพอดีพอดีผมมีลูกมีเต้ามานำบ่
มื้อนี้บ่มา
ที่นะครับ คุณยายชื่ออะไรนะครับ
ชื่อประยง
ที่ประยงเนาะ คุณลุงเสืองไหนครับ
ใช่ครับ
ไทยเนาะ อายุหลายมาแล้วเนาะเนี่ย
ปีนาเกษียณครับ
อ๋อพี่นาเกษียณ โอ้โอ้ คนที่ใกล้เกษียณก็ถือว่าคนโชคดี นะครับ ขออนุญาตทำงานอะไรเนาะเป็น
ผมเป็นช่างอยู่อบตครับ
โอ้อยู่อบต นะครับ อยู่อันน้ำพองเขานี่ดีครับอยู่วางไหน
ทำงานอยู่ อบตคำใหญ่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์
โอ้คำใหญ่หัวเมกาฬสินธุ์
ครับ
ก็ไม่ไกลไม่ไกลเนาะเที่ยวไปเที่ยวมาได้สบาย หมู่ผมก็มีอยู่อยู่หันอยู่หอยเมฆกันละ นะครับ ก็ถือว่ามาพักผ่อนนะครับวันนี้ นะครับขอบคุณนะครับ ผมอยู่ด้านหน้าของ อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับ ตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ปีที่แล้วน้ำขึ้นสูงนะครับ น้ำขึ้นสูงมากนะครับ แต่ปีนี้ยังไม่ท่วมนะครับ ปีนี้น้ำยังไม่ ท่วม แต่ก็ถือว่าเยอะ มีชาวบ้านมา มากัน เป็นช่วงๆเป็นพักๆไป